สวัสดีค่ะทุกคนกระต่ายเองค่ะ ได้ยินอะไรไหมอ่ะเนี่ยนิ้วขยับอยู่เสียงมันมาแล้วนะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บไปหมดเลยเฮ้ยเป็นไปได้ไงเนี่ยหรือว่าเราจะ คำว่าแก่พูดเบาๆก็เจ็บทุกคนเอาเป็นว่าตอนนี้ใครที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเริ่มอายุเยอะขึ้นเริ่มจะแบบดูสวแล้วก็ใครที่ชอบออกกำลังกายแบบต่ายเวลาที่เราแบบยกเวทหรือทำมืออะไรแบบเนี้ยหรือแม้กระทั่งเวลาขับรถมันจะได้ยินเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บบริเวณกระดูกแล้วก็บริเวณข้ออย่าชะล่าใจค่ะคุณต้องดูแลตัวเองปิ้ง และนี่คือ Auswelllife Squalene 1,000 มิลลิกรัมค่ะตัวนี้เป็นน้ำมันสกัดจากตับปลาฉลามทุกคนงงเอ๊ะสควาลีนคืออะไรเอ๊ะทำไมต้องปลาฉลามเอ๊ะปลาโลมาไม่ได้หรอเอ๊ะปลาวาฬไม่ได้หรอไม่ได้ค่ะต้องเป็นของเหลวที่สกัดจากตับปลาฉลามน้ำลึกการที่ฉลามนะคะอยู่น้ำลึกๆนั่นหมายความว่าเขาอยู่ได้กับออกซิเจนที่ค่อนข้างต่ำเขาก็เลยสกัดเอาของเหลวในตับปลาฉลามเนี่ยมาทำเป็นผลิตภัณฑ์จาก Auswelllife นั่นเองค่ะซึ่งในนี้เรามีไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A วิตามิน E วิตามิน D แล้วก็สารต้านแก่หรือว่าอนุมูลอิสระที่เรารู้จักกันดีค่ะถามว่าใครบ้างอ่ะที่จำเป็นต้องทานกับน้ำมันตับปลาฉลามแล้วน้ำมันตับปลาฉลามโอ้ยเยอะแยะมากมายมีความงงอ่ะต้องทำยังไงกันบ้างอ่ะวันนี้ต่ายมีคำตอบค่ะถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่ตอนนี้ <coughs> ขี้แพ้ไม่ทนทานต่อสิ่งแวดล้อมไม่ทนทานต่อฝุ่นไม่ทนทานต่อไวรัสภูมิต้านทานต่ำ 1จำเป็นต้องทาน 2 คนที่ออกกำลังกายบ่อยๆหรือผู้สูงอายุที่ชอบปวดข้อปวดเข่าตามข้อต่อต่างๆตัวนี้จะช่วยลดการอักเสบของข้อได้ช่วยลดอาการปวดได้ตามข้อต่างๆหรือใครที่ไม่อยากแก่ไม่อยากโทรมก็สามารถทานได้นะคะเพราะว่าตัวนี้สามารถทานได้สำหรับผู้ที่ให้เคมีบำบัด ทานได้คุณหมอไม่ว่าไม่มีผลข้างเคียงในการรักษาใดๆเอาเป็นว่าตัวนี้จะช่วยในเรื่องขององค์รวมของสุขภาพนอกจากตามข้อต่อต่างๆแล้วพวกเล็บพวกผิวผมใครที่ดึงไปนี่ผมหลุดติดมาเป็นกำมือหรือผิวพรรณและดูไม่สดใสสควาลีน 1,000 มิลลิกรัมตัวนี้สามารถช่วยได้ด้วยและถามว่าเอ๊ะในท้องตลาดมีเห็นเยอะแยะทั่วไปต่ายมั่นใจต่ายกล้าเลือกได้ไงคือปกติเป็นคนไม่ทานอาหารเสริมมัวซัวต้องบอกใครว่าดีถ้าไม่ได้ลองเองก็จะไม่กล้าบอกว่าดีจริงวันนี้ต่ายกล้ามาบอกเพราะว่า 1 การันตีเรามีอย.ไทย 2 Made in Australia และเราผลิตจากโรงงานที่ผลิตยาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศออสเตรเลียได้รับมาตรฐานสากลและมั่นใจได้วิธีทานทานง่ายมากนะคะ 1 กระปุกมี 60 แคปซูลแล้วเราก็ทานไปเช้า 1 เม็ดเย็น 1 เม็ดหรือว่าใครไม่อยากจะทานเย็นก็ทานก่อนนอนก็ได้แค่นี้เองเป็นการดูแลสุขภาพดูแลตัวเองง่ายๆเอาเป็นว่าใครที่ตอนนี้อยากจะหาวิตามินดูแลตัวเองดูแลคนที่คุณรักอย่าลืมนะคะ Auswelllife Squalene 1,000 มิลลิกรัมช่วยคุณได้ค่ะ